ความช่วยเหลือในฝัน เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องจากคุณเลิฟ คุณเลิฟได้เล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องกึ่งกึ่งความฝัน ย้อนกลับไป ผมเคยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ คือขับรถมาตอนกลางคืน แล้วถนนมืด อยู่ๆก็เจอรถบรรทุกอ้อยไม่มีไฟท้าย เลยทำให้ผมไม่ทันเห็นรถ ผมเลยชนเข้าไปเต็มๆ สิ่งสุดท้ายที่ผมได้เห็น คือแอร์แบ็กสีขาวๆ พุ่งเข้าหน้าผม แล้วหัวผมก็โขกเข้ากับพวงมาลัยอย่างแรง แล้วทุกอย่างก็มืดไปหมด มารู้สึกตัวอีกที ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่งตอนกลางคืน แม่น้ำสายนั้นกว้างมาก ผมไม่เคยเห็นแม่น้ำสายไหนจะกว้างเท่านี้มาก่อน ผมพยายามเรียกสติตัวเองกลับมา คิดว่าต้องฝันไปแน่ๆ เพราะเมื่อกี้ยังขับรถอยู่เลย แล้วจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมพยายามหยิกแขน ตบหัวตบหน้าตัวเองให้ตื่น แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักหนึ่ง มีเรือลำหนึ่งพายมาจอด มีผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงๆ แต่งตัวเหมือนคนสมัยก่อน แต่ไม่ใช่พวกโจงกระเบนอะไรแบบนั้นนะ ใส่เสื้อกางเกงเหมือนผมนี่แหละ แต่เสื้อผ้าจะเฉยๆหน่อย เหมือนยุคพ่อผมสมัยหนุ่มๆ และผู้ชายคนนั้นก็บอกผมว่า ให้ขึ้นเรือ จะพาไปบ้านฝั่งโน้น มีคนรออยู่ ตอนนั้นไม่รู้คิดยังไง ผมก็ไปกับเขาเฉยเลย พอผมนั่งเรือ ผู้ชายคนนั้นก็พายเรือออกไปเรื่อยๆ ห่างจากฝั่งออกมาเรื่อยๆ ท้องน้ำก็เริ่มมืดลง จนแทบจะไม่เห็นอะไรเลย อากาศก็หนาวมาก จนผมต้องนั่งกอดอกมาตลอดทาง จนพักหนึ่ง เรือก็มาจอดเทียบท่าน้ำของบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านทรงไทยเก่าๆ หลังใหญ่มาก มีคบไฟจุดอยู่รอบๆรั้วบ้าน ทำให้เห็นตัวบ้านค่อนข้างชัด พอลงจากเรือ ชายคนนั้นบอกให้ผมขึ้นบันไดบ้านไป มีคนอยากเจอรออยู่ รอบๆบ้านหลังนี้ตอนที่ผมมาถึง มีคนยืนอยู่เต็มไปหมด เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้จะมีงานอะไรสักอย่าง คนที่ยืนอยู่รอบๆบ้าน มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก แต่ไม่มีใครคุยกันเลย ต่างคนต่างยืนนิ่ง เงียบสนิท ผมตัดสินใจเดินขึ้นบันไดบ้านไปตามที่ชายคนนั้นบอก พอขึ้นไปถึงก็เห็นแต่โถงกว้างๆ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรเลย ผมเดินเข้าไปเรื่อยๆ แปลกดีนะ ที่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกกลัวอะไร ผมเดินไปจนสุดบ้าน สายตาผมก็ไปเจอกับวัตถุบางอย่าง เป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆ วางอยู่เกือบมุมบ้าน ผมเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูให้แน่ใจว่ามันคืออะไร และคำตอบที่ได้คือ มันคือโลงศพ เป็นโลงศพสีขาวๆที่เปิดอยู่ แต่ไม่มีศพหรืออะไรอยู่ข้างใน ตอนนั้นอยู่ๆผมก็เกิดกลัวขึ้นมา แบบว่าขนหัวลุกเลย ผมรีบเดินจ้ำอ้าวออกมาจากตรงนั้นเลยครับ โดยขณะที่ผมรีบเดินออกมา ก็มีเสียงปี่ เสียงกลอง เสียงดนตรีไทยโหยหวนไล่หลังตามผมมา ผมก้าวลงจากบันไดบ้านอย่างรวดเร็ว แทบจะกระโดดออกมาเลยก็ว่าได้ พอลงมาถึงข้างล่าง มองซ้ายมองขวา ว่าจะไปทางไหนต่อดี ขณะนั้นเอง ก็มีมือเล็กๆ เป็นมือเด็กมากระตุกมือผม ผมก็มองลงไป เห็นเป็นเด็กผู้ชายไว้ผมจุก ไม่ใส่เสื้อ ใส่แต่โจงกระเบนสีแดงเก่าๆ เด็กคนนั้นบอกว่า น้า ตามหนูมานี่ หนูจะพาน้ากลับบ้านนะ แล้วเด็กผมจุกก็ดึงมือผมวิ่งเลย ผมก็วิ่งตามเด็กคนนั้นไป พวกคนที่ยืนอยู่รอบบ้าน ต่างก็พากันเดินตามผมมา มากันทุกคนเลย ผมตกใจมากว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วผมต้องวิ่งไปไหน แล้วคนพวกนั้นตามผมมาทำไม พอเด็กผมจุกวิ่งมาได้สักพักก็หยุด แล้วบอกว่า น้า หนูมีเรือจอดอยู่ไม่ไกล น้าวิ่งไปขึ้นเรือเลยนะ แล้วน้าจะได้กลับบ้าน ผมก็พยักหน้ารับ แล้วถามว่า อ้าว แล้วหนูล่ะ ไม่ไปด้วยกันเหรอ เด็กจุกบอกว่า น้าไปเถอะ หนูไปไม่ได้หรอก น้ารีบเข้าเถอะ ผมมองไป เห็นกลุ่มคนเหล่านั้นเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ด้วยความกลัว ผมเลยรีบวิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปตามทางที่เด็กผมจุกคนนั้นบอก ไม่นานผมก็เจอเรือ เป็นเรือพายลำเล็กๆ ทำด้วยไม้ จอดอยู่ในพงหญ้าริมตลิ่ง ไม่รอช้า ผมรีบลงไปผลักเรือ แล้วโดดขึ้นไปนั่งเลย แต่ในเรือไม่มีไม้พาย เอาละสิ แล้วจะไปกันได้ยังไงเนี่ย ผมเริ่มลนลาน หันซ้ายหันขวา เอามือกวักน้ำเพื่อให้เรือไปข้างหน้า เหมือนลูกหมาตกน้ำ เสียงดนตรีไทย ปี่พาทย์ก็เริ่มดังแว่วมาอีก ทำให้ผมยิ่งกลัวมากขึ้น แล้วอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเด็กผมจุกตะโกนมาว่า น้า น้าไปเลย คิดถึงบ้านเอาไว้หนูจะไปส่ง ผมก็ทำตามสิครับ คิดถึงบ้าน คิดถึงหน้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน คิดเท่าที่จะคิดได้ เชื่อไหมครับ อยู่ดีๆเรือมันก็แล่นไปได้เอง แล่นฉิวเหมือนมีคนผลักเลย ชั่วอึดใจ เรือฝ่าความมืด และความหนาวเย็นของแม่น้ำสายนั้น จนมาถึงฝั่งเดิม ผมก้าวลงจากเรือ ขึ้นฝั่ง แล้วเดินสเปะสปะไปอย่างไร้จุดหมาย มันมีแต่ความมืด มองอะไรแทบไม่เห็นเลย ไม่รู้ทางไหนทิศเหนือทิศใต้ จะมีก็เพียงแสงจากดวงดาวส่องลงมา พอให้เห็นพื้นลางๆเท่านั้นเอง ผมเดินเท่าไหร่ก็ไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย จนผมเหนื่อยมาก นั่งลงกับพื้นดิน คิดไปคิดมา ว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เพราะจำได้ว่าเราขับรถอยู่ แล้วรถชนกับอะไรสักอย่าง แล้วก็มาโผล่ที่นี่ หรือว่าเราตายแล้ว ผมเริ่มสับสน จับต้นชนปลายไม่ถูก จะเดินต่อก็ไม่รู้จะไปทางไหน เพราะมีแต่ความมืดกับแม่น้ำสายใหญ่ ผมเริ่มหมดหวัง นั่งร้องไห้และปล่อยโฮออกมา เพราะมันสิ้นหวังจริงๆ เหมือนผมเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่มีตัวตน จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ผมมีความรู้สึกว่า มีคนมาจับหัวผม ผมเงยหน้าขึ้นมอง คราวนี้เป็นคนแก่ครับ หนวดและคิ้วมีสีขาวและยาวมาก ใส่หมวกเหมือนในหนังเปาบุญจิ้น เหมือนในหนังจีนยังไงอย่างนั้นไม่มีผิดเลย พูดสำเนียงจีนๆ แกบอกว่า มาอาตี เดี๋ยวอากงจะพากลับบ้าน แม่เป็นห่วงแย่แล้ว แล้วชายแก่คนนั้นก็จับมือผม แล้ววิ่งอย่างไวมากๆ เหมือนแกลากผมไปเลย ผมเลยวิ่งไม่ทัน ขาลากไปกับพื้น จนมาสะดุดกับอะไรบางอย่างทำให้หน้าผมคว่ำลงไปกับพื้น แล้วทุกอย่างก็มืดไปอีกครั้ง ผมมารู้สึกตัวอีกที ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มไปหมด ผมเหลือบมองไปรอบๆ ก็เห็นแม่ ป้า และพี่สาวนั่งอยู่บนโซฟา ผมเลยเรียกแม่ออกไป พอแม่ได้ยินผมก็ได้วิ่งมาหา กอดผมแล้วก็ร้องไห้ใหญ่ ผมนี่งงไปหมด หลังจากรักษาตัวจนหายดีแล้ว กลับมาบ้าน ผมก็เล่าทุกอย่างให้ที่บ้านฟัง รวมถึงความฝันแปลกๆนั้นด้วย แม่ก็เล่าว่า ตอนแม่ได้รับโทรศัพท์ ว่าผมโดนรถชน แม่ก็รีบไปโรงพยาบาลทันที เห็นพยาบาลกำลังปั๊มหัวใจผมอยู่ แม่เข่าทรุดเลย ผมเข้า ไอ ซี ยู และห้ามเยี่ยม แม่ก็เลยกลับบ้าน มาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านทั้งหมดให้ช่วยผม แล้วอีกวันผมก็ฟื้น แต่ที่น่าแปลกก็คือ ตุ๊กตากุมารที่แม่ผมบูชา ก่อนที่ผมจะกลับมาบ้าน อยู่ดีๆมันก็ตกลงมาจากหิ้ง หัวขาดเลยทั้งๆที่แม่ตั้งบูชาอยู่สูง ไม่มีลมหรือสัตว์เลี้ยงจะขึ้นไปได้ แถมอยู่มาตั้งแต่ก่อนผมจะเกิดด้วยซ้ำก็ไม่มีทีท่าว่าจะตกลงมา แม่เล่าต่อว่ากุมารองค์นี้ ก่อนที่ผมเกิดมีพระธุดงค์ท่านให้มาแลกกับยาสีฟันผงซักฟอกในร้านนี่แหละ พระท่านยังบอกอีกว่า บูชาดีๆ สักวันเขาจะช่วยชีวิตโยมกับลูกไว้แม่ก็เลยบูชามาตลอดแล้วกุมารที่ตกลงมาคอหักก็ใส่โจงกระเบนสีแดง ไม่ใส่เสื้อเหมือนที่ผมเห็นเด็กผมจุกคนนั้นไม่มีผิด แล้วอีกอย่างที่แปลกก็คือ รูปปั้นเหล่าเอี้ยหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านผมบูชา เป็นรูปคนจีนแก่ๆหนวดยาวๆขนคิ้วยาวใส่หมวกเหมือนเปาบุญจิ้นซึ่งเหมือนกับชายแก่ ที่พาผมวิ่งมาเลย แถมที่รูปปั้นเหล่าเอี้ยนั้นก็เลอะฝุ่นดินเต็มไปหมดทั้งๆที่แม่ผมทำความสะอาดศาลเป็นประจำ แม่เลยบอกว่าที่ผมรอดมาได้ก็คงเพราะกุมารกับเหล่าเอี้ย ที่ไปช่วยตามที่แม่บนบานเอาไว้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับการติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ